ครับสวัสดีครับผมนาย Kittisak Khaokrong วันนี้ผมได้พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน สุโขทัย เอามาลงให้กับ FC ได้ปรับรับชมนะครับ วันนี้ผมจะพระพิมพ์นี้ 9 องค์ครับ9 องค์มีหลายวรรณะนะครับคือมีหลายสีนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพลบังศรีวัดระฆัง ปลูกเสกในปีพ.ศ. 2414 คือยุคปลายนะครับ ยุคปลายเป็นเนื้อ ใช้ข้าวสุกกล้วย ตามผสมกับปูนเปลือกหอยกับน้ำมันตังอิ้วกับผงทูทั้ง5และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูครับพิมพ์ทรงนี้สวยงามมากครับเป็นองค์ของบ้านหอศิลป์ มีอยู่9องค์มี สีวรรณะไม่เหมือนกันนะครับก็เพราะพระสมเด็จวัดระฆังมีอยู่9สีมีอยู่12สีนะครับขอโทษครับมีอยู่12สีนะครับ คือบางครั้งบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ คืออ้างอิงจากหนังสือ ตียมพวายนะครับอาจารย์ตียมพวายนะครับนี่หนังสือเล่มนี้ครับนะครับ ก็คือเขาจะเขียนว่าด้านในมี12สีนะครับมี12สีนะครับลองไปอ่านดูนะครับ ก็คือสีนี้ก็คือวรรณะนี้เขาเรียกว่า วรรณะสีงาช้างนะครับ วรรณะสีงาช้างคล้ายๆออกสี ดอกพิกุลแห้งนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่เขาจะออกแก่ๆหน่อยครับแก่ๆขาวๆนะครับนี่ครับ สวยงามครับ ดูครับ หัวไหล่ เล็กด้านหนึ่งครับคือนะครับ พิมพ์นี้สวยงามมากครับนะครับ ดูมีการตัดสวยครับนะครับ ตัดสวยครับ ชัดนะครับมีพระกันลางๆนะครับชัดมากพิมพ์นี้ครับ นะครับ มีการแห้งเหี่ยวหดนะครับเป็นหลักธรรมชาติครับดูด้านหลังครับเป็นกายภาพนะครับดูครับ นะครับ สวยงามมากครับกายภาพสวยงามมากครับ ดูครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ บ้านหอศิลป์เอาออกให้ทุกท่านดูนะครับว่า สวยขนาดไหนครับนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับอายุ150กว่าปีนะครับ องค์ที่2ครับองค์ที่2นี่ก็คือเป็นผิวเดียวกันครับวรรณะเดียวกันแต่วรรณะ เขา เสื่อมสภาพล่อนออกแล้วนะครับก็เหลือแต่เนื้อพระเนื้อจริงพระครับคือเนื้อจริงพระก็คือเนื้อสีขาวขาวงาช้างนะครับนะครับสวยสวยสวยครับ นะครับ สวยงามลึกมากครับ คือพระองค์นี้ถูก กัดกร่อนหลุดนะครับ คือ อาจจะการเวลาครับบางองค์เขาหลุดไปเองนะครับธรรมชาติคือเขาทาด้วยรักน้ำเกลี้ยงไว้นะครับน้ำเกลี้ยงนะครับมีรักน้ำเกลี้ยงแล้วก็คือทาด้วย ส่วนผสมของพระนะครับ สวยงามมากครับดูครับมีการตัดเหี่ยวหดเซ็ตตัวเป็นหลักธรรมชาติเฉียงครับเขาจะเฉียงอย่างนี้ครับ นี่ครับองค์นี้ก็คือมีลานล้าวครับ ด้านหลังเหมือนขนมกายศาสตร์ขนมตุ๊บตับนะครับดูครับ มีครับมีมวลสารชัดเจนครับ มีมวลสารชัดเจนนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมานี่ก็คือจะเป็น สี เม็ดพิกุลสุกนะครับ สีเม็ดพิกุลสุกสีออกคล้ายๆมะละกอสุกบะคุงสุกนะครับ สีคล้ายๆมะละกอสุกนะครับ เห็นไหมครับเคยกินมะละกอสุกนะครับสีเหมือนกันนะครับแต่ ในวันหน้าของหนังสืออาจารย์ตี ยมวายเขาบอกว่า เป็นสี พิกุลเม็ดพิกุลนะครับสีเมล็ดพิกุลสุกนะครับแต่เขาไม่ได้เขียนว่าสุกนะครับ คือสีนี้คือเมล็ดพิกุลถ้าไม่เข้าใจก็กดเข้ามาใน Google ว่า เมล็ดพิกุลสุกจะขึ้นเป็นสีแบบนี้ครับ สวยงามครับ สีพวกนี้ก็คือเกิดจาก ถ้าตามธรรมชาติแล้วก็คงจะเอา ดอกดาวเรืองนะครับดาวเรืองแห้งกับดาวเรืองสดนะครับตำ ผสมกันนะครับในเนื้อพระนะครับ แล้วก็ ออกมาเป็นสีอย่างนี้ครับเป็นหลักธรรมชาติครับ สวยงามครับดูครับนี่คือพระ ที่ไม่ผ่านการใช้นะครับที่เตรียมเข้าพิพิธภัณฑ์เป็นสิ่งเรียนรู้ให้คนเกิดใหม่อย่าลืมเรียนรู้ศึกษาต่อไปสืบต่อไปครับ จะได้รู้ว่าครับพระสุรคังมีพุทธศิลป์แบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็วันนะสีแบบนี้โบราณเขาเรียกว่าสี เม็ดพิกุลสุกนะครับหรือสี มะละกอสุกนะครับดูครับสวยงามมากครับ เป็นคลื่นอย่างนี้ครับเป็นคลื่นลักษณะอย่างนี้นะครับ บ้านหอสิงห์ปราจีนบุรีนะครับเอาออกให้ชมนะครับ เพราะเรากำลังสร้างพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับสร้างบ้านหอศิลป์แล้วต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์ ถ้าพิพิธภัณฑ์สร้างเสร็จก็จะตั้งชื่อว่า พิพิธภัณฑ์ บ้านหอศิลป์นะครับ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับปราจีนบุรีนะครับ หรือตอนนี้ก็ถ้าผู้ใด อยากมาชมของเก่าโบราณพื้นบ้านและของเก่าแล้วก็กางเกงยีนโบราณแล้วก็พระสมเด็จระฆังยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ที่ผ่าน เครื่องมือมาตรฐานที่ไปตรวจนะครับที่มีใบรับรอง ISO 9001:2015 นะครับ แล้วก็เป็นผ้าที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นผ้าที่ อ้างอิงและมีที่ไปที่มาแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้แล้วก็เผยแผ่ให้คนอื่นคนหมู่มากได้เห็นชัดๆได้รู้ด้วยกายภาพหลักธรรมชาติเป็นมาอย่างไงนะครับ ครับองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็เป็นสี ต่อไปก็วันนะนะครับเป็นวันนะเรียกวันนะนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นเขียวอมตะไคร่ หรือเขียวก้านมะลิในตำราเขียนว่าเขียวก้านมะลินะครับก็ลอกไปหมดแล้วครับก็คือเหลือจากองค์พระเนื้อพระก็สีขาวงาช้างนะครับ สีเขียว อมตะไคร่ครับหรือสีเขียวก้านมะลินะครับเพราะว่าการสึกกร่อนของเก่าโบราณเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับก็เป็นการเวลานะครับการสึกกร่อนสึกก่อนนะครับ แล้วภาพพิมพ์ทรงนี้ก็พิมพ์อัตลักษณ์ทรงนี้ก็คือมีผู้ที่ ได้สะสมกันหลายคนนะครับที่มีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องนะครับ แล้วก็มีพระก็มีเนื้อแก่งนะครับอย่างนี้เนื้อแรกเนื้อแก่งเนื้อแก่ปูนเนื้อแก่ปูนปูนแก่งแล้วก็ปูน แล้วก็เนื้อหนึกเนื้อนุ่มนะครับไม่เหมือนกันนะครับ คือ นะครับก็จะแตกต่างจากพระที่สร้าง ถัดต่อมานะครับนี่ครับคือเป็นพระที่ สร้างที่วัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงนะครับตรงกับ มาตรฐานนะครับ ตามกับ การบันทึกนะครับแล้วก็มีการเล่าเรื่องกันมาครับว่าพระแบบนี้มีจริงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบด้วยเครื่องที่ผ่านมีรับรอง ISO 9001 2015 นะครับก็ค่าแคลเซียม ซิลิคอน ได้มาตรฐานนะครับในอายุ 150 ปีนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุแฝงที่หายากที่อยู่ในองค์พระนี้ครับ พิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับ คมนะครับชัดนะครับ ความคมความชัดท่านดูครับพระพิมพ์นี้ครับจะแตกต่างจากพระ พิมพ์อื่นนะครับ คือซุ้มผาหวายผาซีกซุ้มระฆังจะสูงมากครับ เนี่ยสูงนะครับจะสูงมากครับเนี่ยสูงมากองค์พระจะสูงนะครับลึกนะครับ ลึกแล้วก็จะมีรอยเซาะข้างๆทั้งหมดครับ รอยเซาะรอยแต่งทั้งหมดครับคือสมัยก่อนใช้สิ่วใช้มือนะครับเซาะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับทั้งหมดเลยครับนี่ครับ เป็นพระพิมพ์ที่ดูง่ายครับแล้วก็ การเซาะและสูงนะครับทุกอย่างหนาสูงนะครับลึกนะครับทั้งหมดนะครับดูครับ ร่องลึกหมดทุกอย่างนะครับเป็นภาพพิมพ์ที่มาตรฐานแล้วก็มีการทรุดตัวนะครับ มีทรุดตัวเพราะมีเศษพระเก่าหรือเศษหรือผงพุทธคุณนะครับจะยุบยุบนะครับ สวยงามครับพระพิมพ์นี้ครับดูกันครับ ดูด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็พยายามลงให้ดูบ่อยๆนะครับท่านจะดูได้ดูเป็นจะได้เข้าใจนะครับว่าจะมีการเซตรอยเซตเหี่ยวเป็นยังไงของพระวัดระฆังนะครับเขาอยู่มีหลายรูปแบบนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับพระทุกองค์ไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันคือเป็นบล็อกโลหะหรือบล็อกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับถ้าพระโบราณเกิดจากธรรมชาติลานล้าวธรรมชาติแล้วก็มีการงอกเนี่ยครับ เสื่อมสภาพหลุดลุ่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็จะมีการงอกขึ้นมาปิดหลุมเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเป็นหลักกายภาพของพระปูนเปลือกหอยนะครับคือการเวลาดูครับ นี่ครับองค์พระจะสูงกว่าขอบฝายผาซีกนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็จะดูความคมความสวยนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ผ่านนำไปตรวจมีใบรับรองนะครับแล้วก็สุ่มไปประกวดก็ได้รางวัลนะครับแล้วก็ นี่ครับสีนี้ยังอยู่ครบครับสีนี้ก็คือสี เขียวครับเขียวก้านมะลิครับเขียวก้านมะลิยังอยู่ครบครับ สวยงามไหมครับเขียวก้านมะลิ นะครับก็คือเริ่มสึกก่อนหมดแล้วครับเริ่มเพราะว่าการเวลาครับเพราะว่าบางทีก็โดนแอร์โดนความชื้นเอาออกมาอย่างนี้ก็เจอแอร์นะครับจะเปิดแอร์อยู่ตอนนี้ครับแล้วก็ความชื้นนะครับแล้วก็ บางครั้งก็เอามาหน้าฝนเอามา เปิดใส่ตู้นะครับเอามาใส่ตู้โชว์นะครับก็มีความชื้นเข้าได้นะครับก็เกิดแคลเซียมงอกขึ้นมาครับเพราะความชื้นเข้ามาจะมี พระสมเด็จระฆังจะมีความชื้นถ้าเจอความชื้นนะครับละอองความชื้นจะมีแคลเซียมแคลไซต์นะครับแคลไซต์ตกผลึกขึ้นมานะครับเป็นหลักธรรมชาติ เพราะว่าปูนเปลือกหอยนะครับเหมือนในถ้ำนะครับ ในถ้ำก็จะมีแคล มีหินงอกหินง้อยนะครับหินงอกหินย้อยนะครับ ดูครับเป็นหลักธรรมชาติสวยงามครับสีเขียวก้านมะลิครับ นะครับ สวยครับดูด้านข้างครับ สวยครับนี่คือหลักธรรมชาติองค์นี้ก็ ผสมกล้วยเยอะครับถ้ากล้วยเยอะแล้วก็ตำกล้วยไม่ละเอียดนะครับก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ครับ สีนี้ก็คือออกอยู่ในกลุ่มจัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวนะครับสี เขียวนะครับเพราะว่าเขาจืดนะครับจืดซีดลงไปนะครับ แต่ก็มาอยู่ตรง สีลานยังได้เลยครับสีลานนะครับก็อยู่ในชุดนี้แต่ว่าเขายังมีคราบเขียวอยู่หน่อยๆก็ต้องให้จัดมาอยู่ในหมวดของ เนื้อเขียวครับเนื้อเขียวก้านเนื้อเขียวก้านมะลิหรือเนื้อเขียวตะไคร่นะครับ ดูครับความสวยงามดูกัน กระเทาะไปก็จะมีการงอกขึ้นมานะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ พระพิมพ์นี้ครับ คือที่บ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์ก็เอาออกให้ท่านชมนะครับดูครับกระเทาะไปครับเป็นหลักธรรมชาติดูครับความเก่านะครับนี่คือความเก่าของพระนะครับการเวลานะครับ นี่คือการเวลาของพระนะครับ เป็นพระที่สวยงามครับดูง่ายพระสมเด็จระฆัง ลึก คือดูด้วยตาครับไม่ต้องไป เล็กๆน้อยๆคือดูแบบชัดเจนนะครับคือชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วก็มีเส้นอาสนะมีผ้าอาสนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับโค้งมาตรงนี้แล้วก็จะวิ่งจะมองไม่เห็นนะครับตรงนี้จะมองไม่เห็นเพราะอยู่ใต้และจะไม่เห็นตรงปลายๆนี้หน่อยๆครับบางองค์ก็จะมีแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกก็จะมองเห็นอันนี้ยังเห็นครับนะครับเขาจึงเรียกว่าพระพิมพ์ประธานไม่ใช่พระพิมพ์ใหญ่นะครับ พระส่วนมากจะมีเส้นอาสนะทั้งนั้นครับแต่ว่าลางๆมองไม่เห็นครับนะครับ ต้องเรียกว่าพระพิมพ์ประธานสุโขทัยนะครับ ยุครัตนโกสินทร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หัวเข่าจกมนนะครับมนหมดนะครับลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือกายภาพ อัตลักษณ์ของพระสมเด็จระฆังของแท้เป็นอย่างนี้นะครับเนื้อจงแกร่งนะครับเหี่ยวหดยุบย่นเปลี่ยนแปลงกายภาพมีงอกมี หดนะครับก็กลายเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็จะมีแตกลายสังกะโลกเล็กๆเล็กๆแล้วก็งอกขึ้นมามีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มีการเสื่อมสภาพหลุดลุ่ยนะครับนี่คือเป็นพระสมเด็จระฆังที่ ผ่านเครื่องที่มีไว้รอง IO 91 2015 ตรวจนะครับแล้วก็สุ่มเนื้อนี้ไปตรวจนะครับ แล้วก็ นะครับองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็คือจะเป็น สีนี่ครับสีนี่คือเป็นสีลานครับ สีลานนะครับยังมีอยู่ครับนี่สีลานครับก็คือ ลักษณะสีลานจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับสีลานถ้าเต็มองค์จะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือสีลานนะครับสีลานสีใบลานอ่อนกับออกเหลืองๆนี่ครับ เหลืองๆแล้วก็มีคราบขาวๆเทาๆพวกนี้ครับคือมีคราบ แคลเซียมแคลไซต์ขาวๆที่เขาบอกว่า ขาวแป้งโรยพิมพ์นะครับไม่ใช่นะครับคือขาวๆพวกนี้คือจะเป็นพวก แคลเซียมนะครับเกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูครับคือองค์สององค์นี้คือเขายังคราบยังอยู่ขาวๆยังอยู่ครับแล้วก็มีคราบเหลืองๆนะครับอันนี้เขาเรียกสีลานครับสีลานครับดูครับสวยงามครับดูครับสวยงามมี สันแข้งแล้วก็มีรอยพระบาทสวยงามครับเป็นชั้นเลยครับ สวยงามครับ พระที่นี่มีพระบ้านหอศิลป์สมเด็จ บ้านหอศิลป์พระสมเด็จพุทธจารย์โตพงศรีนะครับก็คือมีอย่างละองค์นะครับสีหนึ่งวันนะหนึ่งก็มี2องค์องค์หนึ่งครับมีไม่เยอะนะครับก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้คนที่มาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ คนที่เข้ามาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็จะแบ่งไว้ให้เขาครับอีกส่วนที่เหลือ 3-4 องค์แล้วก็เอาเข้าในพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้เราก็สร้างกันสร้างกำลังรวบรวมเงินสร้างครับแล้วก็ให้คนเข้ามาจองสร้างตรงไหนจุดนี้ 300,000 200,000 250,000 350,000 เป็นจุดๆไปครับ คนไหนมีไม่มีเงินก็เอาแรงมาสร้างนะครับคนไหนเป็นผู้รับเหมามีคนงานก็มาเหมาสร้างเลยครับท่านก็ได้หลายองค์นะครับ คือเราก็ให้หลายองค์ครับแล้วถ้าชอบทางนี้ก็เข้าไปดูใน YouTube ครับท่านก็แคปหน้าจอมาคุยกันครับนะครับเพราะมีผ่านรับรองการตรวจองค์นึงเนี่ยอย่างไปตรวจมาองค์นึงก็10,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็7,900นะครับ เราตรวจหลายองค์ครับไม่ใช่ตรวจทีละองค์นะครับ องค์ละนะครับองค์ละนะครับค่าที่ไปตรวจผ่านใบรับรองมานะครับ โดยเครื่องเขาก็หลายล้านนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับเครื่องเขาครับ คือค่าตรวจหลักหมื่นหลัก 7-8 พันหมื่นไม่แพงหรอกครับเครื่องเขาหลักล้าน5 ล้าน20 ล้านนะครับเครื่องหนึ่งนะครับเราแค่นี้ไม่แพงหรอกครับถ้าเราไปตรวจต่างประเทศก็ได้ครับก็ออกมาค่าเหมือนกันแต่ค่าเครื่องบินค่าอะไรอีกนะครับ เราก็คือเนี่ยครับสวยไหมครับเนี่ยคือพระสวยคลังทุกอย่างจะมีหดเหี่ยวครับเหี่ยวเซ็ตตัวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวท่านซูมดูที่จอโทรศัพท์ท่านก็ได้ครับเหี่ยวหดหมดนะครับ แล้วก็พวกสีอะไรไม่มีครับเห็นไหมครับถ้าของแท้เขาจะเป็นสะอาดนะครับสะอาดแล้วเป็นสีพวกนี้เกิดจากวรรณะสีพวกนี้เกิดจากธรรมชาติของเขาครับเพราะว่ามีส่วนผสมของข้าวสุก น้ำกล้วยนะครับ แล้วก็น้ำมันตังอิ้วปูนปะหอยแล้วก็มีพวกน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของมวลสารแล้วก็ตำผสมด้วยไอ้ดอกไม้ครับดอกไม้แห้งดอกไม้สดนะครับก็จะออกมานะครับเป็นหลักธรรมชาติไปแล้วนะครับ คมครับทุกอย่างต้องคมหมดนะครับดูครับ นี่คือพระพิมพ์นี้จะคมมากครับดูครับ ข้างๆเซ็ตตัวครับดูง่ายครับถ้าคนเล่นพระสุขังเป็นนะครับจะเข้าใจนะครับพระนี้เป็นพระที่ได้ผ่านตรวจสอบและพระแท้นะครับแล้วก็มีตามตำรานะครับ และสภาพที่นี่จะดีเพราะว่าที่นี่เขาเก็บใส่ตู้เซฟ นิรภัยกันไฟกันระเบิดสูงเกือบ2 เมตรนะครับใหญ่นะครับ ยกไม่ต่ำกว่า10กว่าคนนะครับ20 คนนะถึงจะขึ้นครับ นะครับเพราะว่า เก็บไว้เพื่อให้สร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ คนอีกหลายพันปีก็รุ่นลูกหลานเหลนหลอนนู่นนะครับก็จะเห็นว่าพระสมเด็จคลังแท้ๆเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็ไม่เห็นออกมาครับเพราะว่าถ้าคนมีเขาก็เก็บอย่างเดียวใส่เก็บทีเดียวครับเขาก็ไม่คนอื่นเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์คนก็จะได้เรียนรู้ได้มีแหล่งเป็นที่อ้างอิงที่เรียนรู้เผยแผ่ให้กับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีวรคังเผยแผ่ให้กับ มีนัยยะเผยแผ่ครับพระพุทธศาสนานะครับเผยแผ่ให้กับ พุทธศิลป์ของศาสนาพุทธเราคือพระพิมพ์นี้ก็เรียกว่าพระพิมพ์ พระประธานสุโขทัยนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับพระพิมพ์นี้นะครับอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับเห็นไหมครับองค์นี้ก็เป็นสีเดียวครับเป็นสีเดียวครับเป็นสีเดียวครับสีลานนะครับสีลาน ก็คือเขาระเหิดเขาเสื่อมสภาพนะครับสีก็หายไปครับก็ยังเห็นเล็กๆน้อยๆครับนะครับสวยงามครับดูครับพระของแท้จะมีรอยทุกด้านข้างจะมีรอยสิวรอยแต่งบล็อกไม่พิมพ์ทั้งหมดครับเนี่ยด้านข้างๆพวกนี้ มีเป็นเหมือนขอบเหรียญ5เหรียญบาทนะครับนี่ครับสมัยก่อนนะครับนี่ครับทุกอย่างเหมือนกันหมดครับแม้แต่องค์พระมีหมดครับมีทุกจุดครับเนี่ยพวกนี้มีหมดครับเนี่ยมีหมดเลยครับ คือถ้าของแท้จะมีหมดครับมีหมดเพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้มือแกะนะครับแล้วใช้มือกดมีสูงมีก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนะครับ บางเส้นบางองค์ก็มีบางมากบางองค์ก็หนาครับคือว่าเขาไม่ใช่บล็อกโรงงานไม่ใช่บล็อกเหล็กบล็อกอุตสาหกรรมนะครับเห็นไหมครับด้านนี้หนานะครับด้านนี้จะบางลงมาครับเห็นไหมครับก็คือเป็นหลักธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับด้านนี้จะหนาด้านนี้จะบางแล้วก็แอนตรงกลางครับแอนตรงกลางครับเห็นไหมครับนะครับเนี่ยคือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังที่ สร้างด้วย ศรัทธาด้วยมือนะครับเนี่ยครับเพื่อท่าน เพื่อสร้างเพื่อเผยแผ่ศาสนาให้ถึง 5,000 ปี เพื่อให้คนได้มีรูปองค์สมเด็จพระสัมมาเจ้าอยู่ใน เหนือผงปูนสี่เหลี่ยมชินฟักนะครับเพื่อให้คนได้ไปกราบไปไหว้บูชากันนะครับน้อมรำลึกนะครับนี่ครับ ไปกราบไปไหว้นะครับ สวยไหมครับดูแคลไซต์ครับดูตกผนึกครับดูครับการเปลี่ยนแปลงของแท้จะเป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่เรียบๆตึงๆไม่มีการลานลานล้าวพระใช้ปูนเปลือกหอยไม่มีการงอกไม่มีการงอกตกผนึกเป็นไปไม่ได้ครับพระสมเด็จระฆังใช้ปูนเปลือกหอย ต้องมีการงอกตัวแบบนี้ครับแบบนี้ครับถึงจะเป็นปูนไอ้นั่นนะปูนเสาพองก็มีการงอกตัวครับเพราะพวกนี้อายุการเวลา110 ปีเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพมีเกิดแคลเซียมแคลไซต์นะครับเกิดแคลไซต์ 100% ครับนะครับทุกอย่างของที่อยู่บนเปลือกผิวโลกเหล่านี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับแม้แต่ดินนะครับทุกอย่างนะครับแม้แต่โลหะนะครับ นี่ครับดูครับการเวลาเหี่ยวหดยุบอย่างนี้ครับการยุบเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับนี่ครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูอีกหน่อยนะครับ ดูภาพรวมครับสวยไหมครับ เดี๋ยวภาพรวมครับ ดูด้านหลังภาพรวมครับ ดูด้านหลังรวม สวยงามครับดูครับมีทองคำด้วยครับ ถ้าคนไหนจำได้ก็จะ เรียนรู้ง่ายครับเพราะว่าถ้ารู้ ของเก่าโบราณนะครับจะเข้าใจมากครับดูครับ เขาบอกว่าพระสมเด็จคลังมีหลายวันนะมีหลายสีนะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะทุกวันนี้ครับเล่นเป็นแต่สีเดียวครับ <laughs> นะครับเล่นเป็นแต่พิมพ์เดียวครับนะครับบางคนไม่เข้าใจนี่คือการเปลี่ยนแปลงการเหี่ยวหดการเสื่อมสภาพครับนี่ครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีนี้ก็คือเป็นสี งาช้างนะครับสีงาช้างนะครับชัดเจนนะครับ สีงาช้างนะครับมีการเสื่อมสภาพชัดเจนนะครับ สีงาช้าง ถ้าสีนี้ก็จะเป็นสี มะอันนี้สี เม็ดพิกุลสุกนะครับหรือสีมะละกอสุกนะครับตามตำราครับสีมะละกอสีเม็ดพิกุลนะครับหรือสีเมล็ดพิกุล สุกนะครับ สีเม็ดพิกุลสุกหรือสีเม็ดพิกุลนะครับ สีจะออกคล้ายๆ อันนี้ก็สีเขียวนะครับเขียวจางแล้วครับ สวยครับ สวยงามครับสีลานครับ สีลานครับ ดูครับแตกลายลานครับ ซูมดูที่จอนะครับแคปดูเลยครับ แล้วดูว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ ครับเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แล้วไม่ใช่สีนะครับพวกนี้เอาแปรงทองเหลืองขัดไม่ออกนะครับเพราะว่าเขาตกผนึกรวมเป็นเนื้อเดียวกับปูนเปลือกหอยครับคือแคลเซียมเขางอกทับไปหมดแล้วครับกลายเป็นเนื้อพระเนื้อเดียวกันนะครับ ครับพวกนี้ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ